ทิพานันเตือนเพื่อไทย เสี่ยงถึงยุบพรรค ใช้นักโทษหนีคดีหาเสียงแลนด์สไลด์ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำเนียบรัฐบาล นางสาวทิพานัน สิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และทีมโฆษกพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกรณีนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี กล่าวในรายการคลับเฮาส์ ชี้นำให้เลือกพรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์สองสมัย และพูดถึงนโยบายค่าแรงต่างๆว่านายทักษิณได้พยายามพูดจาสั่งการพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอด ต่างกรรมต่างวาระ ล่าสุดทำเหมือนเป็นหัวคะแนน ช่วยหาเสียงให้กับพรรคเพื่อไทย จึงเป็นที่น่าสังเกตว่าพรรคเพื่อไทยมีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับการหาเสียงในครั้งนี้หรือไม่ เพราะถึงแม้ในหลายครั้งพรรคเพื่อไทยมักจะอ้างว่าเป็นสิทธิ์ของนายทักษิณและไม่สามารถห้ามให้นายทักษิณแสดงความเห็นชี้นำได้ แต่เท่าที่ติดตามสถานการณ์มาไม่มีครั้งใดเลยที่กรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยจะแสดงถึงการไม่ตอบสนอง หรือแสดงท่าทีชัดเจนว่าไม่ยินยอมปฏิบัติตามคำสั่งของนายทักษิณ และในช่วงโค้งแรกการหาเสียงครั้งนี้ก็เช่นกัน นางสาวทิพานันกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยต้องเคารพกฎหมาย และต้องทำความเข้าใจว่าเป็นการกระทำที่สุ่มเสี่ยงครอบงำ ชี้นำการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองของพรรคการเมือง ขัดพรบพรรคการเมือง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สยี่สิบแปด ที่ห้ามไม่ให้พรรคการเมืองยินยอม หรือกระทำการใดอันเป็นให้บุคคลอื่นซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการควบคุม ครอบงำ หรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความอิสระ ทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม และมาตรา สยี่สิบเก้า ห้ามมิให้ผู้ใดซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการใดอันเป็นการควบคุม ครอบงำ หรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความอิสระ ทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม การห้ามดำเนินการควบคุม ครอบงำ หรือชี้นำนั้น กำหนดห้ามการกระทำของผู้ที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคการเมือง ซึ่งนายทักษิณขาดคุณสมบัติการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองตามพรบพรรคการเมืองมาตราเก้าและมาตรายี่สิบสี่ เช่น เคยได้รับโทษจำคุกโดยได้พ้นโทษมายังไม่ถึงสิบปี เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุกเพราะกระทำความผิดตามกฎหมาย ประชาชนอย่างนายทักษิณจึงเข้าข่ายทั้งที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคเพื่อไทย ถือเป็นคนนอกแถมพ่วงท้ายด้วยว่าเป็นนักโทษหนีคดีด้วย ซึ่งการกระทำฝ่าฝืนดังกล่าวมีโทษถึงยุบพรรคและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลาสิบปี ขณะที่ผู้ครอบงำก็มีโทษจำคุกเป็นเวลาห้าปี ปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ รวมถึงให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเช่นเดียวกับกรรมการบริหารพรรค เชื่อว่าคนไทยทุกคนไม่ต้องการตระกูลที่คอร์รัปชันมาบริหารประเทศ จึงอยากทราบจุดยืนของพรรคเพื่อไทยว่าชัดเจนใช่หรือไม่ที่จะใช้นายทักษิณ นักโทษหนีคดี มาหาเสียงแลนด์สไลด์ให้พรรคการเมือง โดยเฉพาะทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย มีความคิดเห็นอย่างไร เห็นด้วยกับคำประกาศต่างๆของนายทักษิณหรือไม่ สิ่งสำคัญที่สุดพรรคเพื่อไทยควรต้องเคารพกฎหมาย ควรเคารพประชาชน ไม่เอานักโทษโกงชาติมาเป็นแบบอย่างให้ลูกหลาน ไม่เอาคนที่มีประวัติคอร์รัปชันมาหาเสียงนโยบายพรรค
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand